สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวน้ำหวานเฮลซ์บลูบอยนะครับ ซึ่งบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าเฮลซ์บลูบอยเนี่ยเขาปรับสูตรความเข้มข้นใหม่นะครับ อันนี้คือขวดรุ่นเก่านะครับนี่ขวดรุ่นใหม่นะ โดยที่รุ่นเก่าเนี่ย ถ้าดูจากตรงนี้นะ มันจะเขียนว่าวิธีผสมให้ผสมน้ำหวาน 1 ส่วนต่อน้ำ 5 ส่วนนะครับ ส่วนอันนี้เฮลซ์บลูบอยรุ่นใหม่นะครับ ถ้าเราสังเกตจากตรงนี้เนี่ย มันจะเขียนว่าผสมน้ำหวาน 1 ส่วนต่อน้ำ 3 ส่วนนะครับ นี่คือรุ่นใหม่นะครับ ซึ่งไม่เหมือนกันนะ ทีนี้เราลองมาดูตรงข้างล่างนี้นะครับ อันนี้คือรุ่นเก่านะครับ มันเขียนว่าเมื่อเจือจางตามที่แจ้งในฉลากแล้ว จะมีส่วนประกอบโดยประมาณก็คือว่าถ้าเราผสมหัวน้ำหวาน 1 ส่วนต่อน้ำ 5 ส่วนนะครับ มันจะมีน้ำตาลอยู่ 11% นะครับ อันนี้คือรุ่นเก่านะครับ แล้วทีนี้รุ่นใหม่เนี่ย ถ้าเราผสมหัวน้ำหวาน 1 ส่วนต่อน้ำ 3 ส่วนเนี่ย ตรงนี้จะเขียนว่าจะมีน้ำตาลอยู่ 14% แล้วก็มีฟรุกโตสไซรัป 3% ซึ่งฟรุกโตสไซรัปนี่ก็คือเป็นน้ำตาลชนิดหนึ่งนะครับ ที่ผลิตจากพวกข้าวโพดนะครับ เห็นว่ามันต่างกันเล็กน้อยนะ ครับจะสังเกตเห็นได้ว่าเฮลซ์บลูบอยรุ่นเก่าเนี่ย มันจะมีแค่น้ำตาล แต่ไม่มีฟรุกโตสไซรัปนะครับ แต่เฮลซ์บลูบอยรุ่นใหม่เนี่ย มันจะมีฟรุกโตสไซรัปโผล่ขึ้นมา เพราะว่าฟรุกโตสไซรัปเนี่ย มันเป็นน้ำตาลที่มีราคาถูกครับ เขาก็เลยลดปริมาณน้ำตาลจริงๆลง น้ำตาลทรายนะครับลดลงแล้วก็เอาฟรุกโตสไซรัปเนี่ยมาผสมเพื่อลดต้นทุนนะครับ ส่วนความเข้มข้นก็ต่างกันนะครับ ไอเฮลซ์บลูบอยรุ่นเก่าเนี่ย มันอัตราส่วนผสมก็คือ1:5ใช่ไหมครับ แสดงว่ามันมีความเข้มข้นของน้ำตาลเยอะ ปริมาณน้ำตาลเยอะ ก็เลยทำให้มันถูกเก็บภาษีน้ำตาลเยอะนะครับทำให้ต้นทุนสูง ราคาต่อขวดก็จะสูงไปด้วย ทีนี้เฮลซ์บลูบอยรุ่นใหม่เนี่ย เขาก็เลยลดความเข้มข้นของน้ำตาลทรายลง เพื่อให้ภาษีน้ำตาลถูก แล้วก็เอาฟรุกโตสไซรัปมาผสมเข้าไปอีก เพื่อให้มันถูกลงไปอีกนะครับ เพื่อที่จะขายได้ในราคาเดิมนั่นเองครับ นี่คือสาเหตุของการปรับ เฮลซ์บลูบอยเป็นรุ่นใหม่นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะชงเฮลซ์บลูบอยสำหรับกินเองหรือว่าชงขายนะครับ เราก็ต้องปรับสูตรเล็กน้อยนะครับ เรามาดูรุ่นเก่าก่อนนะครับ รุ่นเก่าก็คือ1:5ใช่ไหม ก็คือมีน้ำหวาน1ส่วน ผสมกับน้ำ5ส่วน ก็คืออันนี้คือน้ำหวาน1ส่วนนะครับ ผสมกับน้ำเปล่าอีก5ส่วน รวมทั้งหมดก็เป็น6ส่วนครับ1บวก5เท่ากับ6นะครับ1 2 3 4 5 6นะครับ ทีนี้รุ่นใหม่เนี่ยมันเป็น1:3ใช่ไหมครับ ก็คือว่า น้ำหวาน1ส่วน ผสมน้ำเปล่า3ส่วน นี่ครับน้ำหวาน1ส่วน ผสมน้ำเปล่า3ส่วน รวมก็เป็น4ส่วนนะครับ ได้4ส่วน3บวก1เท่ากับ4ทีเนี้ย เรา จะปรับให้เป็น6ส่วนเหมือนข้างบนนี่นะครับ ให้มันเท่าๆกันนะครับ ดังนั้นน้ำหวานเนี่ยก็คือจะใช้เท่ากับ1คูณ6หารด้วย4 1คูณ6หารด้วย4นะครับ เทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับ ออกมาได้น้ำหวานต้องใช้ 1.5 นะครับ แล้วน้ำเนี่ยก็ เทียบบัญญัติไตรยางศ์มาก็คือ3คูณ6หารด้วย4นะครับ ได้น้ำ 4.5 ก็คือ 4.5 บวก 1.5 เท่ากับ6ส่วนนั่นเองครับ ซึ่งเท่ากับข้างบนละ จะเห็นว่า ข้างบนเนี่ยน้ำหวาน1ส่วนนะครับ ข้างล่างเนี่ย ต้องใช้น้ำหวานเป็น 1.5 ส่วน นั่นก็คือว่า ถ้าเราใช้ เฮลซ์บลูบอยรุ่นใหม่นะครับ เราจะต้องใช้น้ำหวานมากขึ้น 1.5 เท่านั่นเอง มากกว่าเดิม 1.5 เท่านั่นเองครับ เพื่อที่จะให้ความหวานมันออกมา เท่ากับรุ่นเดิม ครับ ครับขอยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าเราชง นมชมพูขายนะครับ แล้ว รุ่นเก่าเนี่ยรุ่นเดิมเนี่ย เราเคยใช้หัวน้ำหวาน 15 ซีซีนะครับ พอเรามาใช้หัวน้ำหวานรุ่นใหม่เนี่ย เราก็ต้อง คูณด้วย 1.5 ก็คือ ต้องใช้ หัวน้ำหวานเฮลซ์บลูบอยเนี่ยเป็น 22.5 ซีซี ก็คือประมาณ 23 ซีซีนะครับ ถ้าเราเคยใช้หัวน้ำหวาน รุ่นเดิม 20 ซีซี พอเราใช้รุ่นใหม่ปุ๊บเราก็ต้องคูณด้วย 1.5 มันก็จะเป็น ใช้หัวน้ำหวานรุ่นใหม่ 30 ซีซี ถ้าเราเคยใช้หัวน้ำหวานรุ่นเดิม 25 ซีซีในการชงนะครับ พอเป็นรุ่นใหม่ปุ๊บเราก็ต้องคูณด้วย 1.5 ก็คือใช้ 37.5 ซีซี หรือประมาณ 38 ซีซี สำหรับรุ่นใหม่นะครับ ก็คือต้องปรับเพิ่มขึ้น 1.5 เท่านะครับ จากของเดิม เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ปรับแล้วเนี่ย เวลาเราชงขายให้ลูกค้าเนี่ยครับ ลูกค้าจะรู้สึกว่ามันเจือจางและมันจืด ไม่เข้มข้น ไม่อร่อยเหมือนเดิมนะครับ ดังนั้นอย่าลืมปรับด้วยนะครับสำหรับเฮลซ์บลูบอยรุ่นใหม่ครับ คือเพิ่มขึ้น 1.5 เท่าครับ จากของเดิม ทีนี้เรามาดูส่วนของน้ำบ้างนะครับ รุ่นเดิมนี่น้ำใช้ 5 ใช่ไหม ใช้น้ำ 5 แต่ทีนี้รุ่นใหม่ ใช้น้ำลดลงไปเหลือ 4.5 ก็คือ 4.5 หาร 5 เท่ากับ 0.9 แสดงว่า เฮลซ์บลูบอยรุ่นใหม่เนี่ย ต้องผสมน้ำลดลง 0.9 เท่านะครับ ก็คือ สมมติว่าเราเคยชงใช่ไหม ชงขาย เคยใช้น้ำเปล่านะ 100 ซีซีของเดิมนะครับ รุ่นเดิม พอเป็นรุ่นใหม่ปุ๊บเนี่ย เราต้องคูณด้วย 0.9 เท่ากับใช้น้ำ 90 ซีซี ก็คือ ต้องลดปริมาณน้ำลง ลดปริมาณน้ำที่เติมลงไปนะครับ เหลือแค่ 90 ซีซี ก็คือ 0.9 เท่านั่นเอง ก็คือว่าเคยใช้น้ำเท่าไหร่ก็คือ ลดลงไป 0.9 เท่า คูณด้วย 0.9 ก็จะเป็นน้ำ ปริมาณใหม่สำหรับใช้ชงกับเฮลซ์บลูบอยรุ่นใหม่นั่นเองครับ เพื่อรักษาให้มัน อร่อยเข้มข้นเหมือนเดิมนะครับ ส่วนพวก ครีมเทียมนมข้นหวานนมข้นจืด อะไรพวกนั้นนะครับ ก็ ใส่เท่าเดิมครับ ตามปกติที่เราเคยใช้ครับ ปรับแค่ปริมาณน้ำหวานเฮลซ์บลูบอยกับ ปริมาณน้ำที่ใช้ชงครับ ขอบคุณครับ